สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ ฝนตกข้างนอกเพื่อนๆ ตกแบบว่าปรอยๆ แต่ว่ามันตกไม่หยุดไงนะ ตกมาประมาณจะชั่วโมงหนึ่งได้แล้วมั้งเนี่ยนะ จอยก็เปียกจ้ะ เนี่ยเปียก ก็จะมาเก็บแมงลัก แล้วก็กะเพราจ้ะ เพราะว่าจอยจะเอานำมาไปทำอาหารเนาะจ้ะ แมงลัก จอยจะเก็บเอาไปทำไอ้นี่เพื่อนๆ ทำไอ้แกงอ่อม เพราะว่าจอยได้เก็บใบพริกไปเยอะนะ ใบพริก แล้วก็เพื่อนก็ให้ไอ้ซูกินี่นะ หรือคอแจ็คไป จอยก็จะเก็บไปจ้ะ เก็บเอาไปทำอาหาร ใบพริกนี่อร่อยนะเพื่อนๆ จอยชอบ เพราะว่าเนาะ ใบพริกมันแบบ มันสามารถทำได้หลายเมนูอ่ะเพื่อนๆ ผัดกับ เหมือนกับผัดพริกก็ได้ อะไรก็ได้เงี้ย จอยจะหาที่วาง วางไว้ตรงนี้แหละ จอยจะเอาไปผัดจ้ะนะ เพราะว่ามันทำได้หลายอย่าง อย่างที่จอยบอกเนาะ เอาไปคั่วนะจ๊ะ ใบพริกนะจอยชอบไงเพื่อนๆ เมื่อก่อนเว้ย ทำอาหารเนาะ เอาใบพริกนี่แหละ แม่ทำให้กินน่ะ คั่วหนู คั่วไก่บ้านน่ะ ผัดเหมือนคล้ายๆ ผัดกะเพราอ่ะเพื่อนๆ อันนี้ตัดหลายรอบแล้วนะ ไอ้โหระพาจ้ะ จอยไม่ได้ใส่กระถางใหญ่เพื่อนๆ มันก็เลยจะประมาณนี้ ถ้าเราใส่กระถางใหญ่มันก็จะได้เยอะอยู่จ้ะ มันก็จะแตกพุ่มนะ ไม่ใช่ได้เยอะ มันก็จะแตกพุ่มใหญ่อะจ้ะ ใส่กระถางเล็กๆ มันก็จะประมาณนี้ เพราะว่าจอยกระถางมันไม่เพียงพอไง เราก็เพาะเยอะเกินไป ตอนเพาะอะ เนี่ย หอมหอม ไปซื้อที่ร้านไทยนี่ประมาณ 2-3 ปอนด์นะเพื่อนๆ ได้ขนาดเนี้ย 2-3 ปอนด์ จอยจะบอกไว้ก่อน ถ้ามีคนไทยซื้อจอย จอยก็ขายจ้ะนะ ถ้ามีใครซื้อจอย จอยก็ขาย พวกผักอันไหนที่ว่าเราเหลือกินน่ะ เราก็ขายจ้ะ ขายเอาค่าปุ๋ยค่าดินคืนจ้ะนะ จะไม่ให้จอยให้ทุกคนกินทุก ไม่ใช่ว่าจะให้ทุกคนกินฟรีมันก็ไม่ใช่จ้ะนะ เราก็แบ่งปันสำหรับคนที่สนิทจริงๆอะจ้ะ แต่ว่าคนไหนที่แบบว่ารู้จักเผินๆก็เนาะ เปลี่ยนจากการให้การกินกัน ให้กินฟรีเป็นการแบบขอค่าปุ๋ยเถอะ ค่าปุ๋ยค่าดินค่าแรงเราเถอะ ค่าเมล็ดพันธุ์ผัก เราก็ลงทุนทุกอย่างจ้ะนะ ไม่ได้แบบว่า เราก็คือลงทุนเหมือนกันอะ กว่าเราจะมาปลูกเนี่ยมันลงทุนเนี่ยโห บอกง่ายๆนะ บางคนเนี่ยซื้อกินเอาอะ จะคุ้มกว่าจ้ะนะ ถ้าปลูกกินเองนี่ บอกตรงๆลงทุนเยอะ นี่ หอมหอม มาตัดตรงนี้ทีนี้เพื่อนๆ ไอ้โหระพานี่จอยจะบอกไว้ให้นะ มันเก็บใส่ในตู้เย็นนะได้ไม่นาน ช่องธรรมดาจ้ะ แต่ถ้าเก็บไว้ในช่องฟรีซนี่จะอยู่ได้เป็นปีจ้ะ เอาไว้แกงไอ้นี่ฟักทองเนาะช่วงหน้าฟักทองเพื่อนๆเอ้ย จอยชอบกินแกงฟักทองไง นี่ ว่าจะพาเพื่อนๆไปดูไอ้ไปเก็บไอ้ แบล็คเบอร์รี่ แต่ไม่ได้ไปละฝนตก เอาไว้โอกาสหน้าจ้ะมันคง ไม่เน่าทิ้งหมดหรอก เอาไว้วันไหนที่แดดดีๆจอยมาสวนอย่างเงี้ยเดี๋ยวจอยพาไปเก็บ งวดนี้ เก็บผักกับทำสวนก่อนจ้ะ เดี๋ยวรอให้สัก11 โมงหรือเที่ยงๆจอยค่อยเดินกลับบ้านถ้าฝนตกอย่างนี้ก็ ยังไม่อยากเดินกลับไงเปียกไม่สบายขึ้นมาอีก ยิ่งจอยก็เป็นโรคภูมิแพ้อยู่ ตากฝนก็เดี๋ยวไม่สบายนู่นนะเขา เดี๋ยวไม่สบาย <laughs> เดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไม่ได้มามีเวลาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีก นะตั้งทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวไม่สบายเพื่อนเอ้ยห่วงสุขภาพร่างกายตัวเอง อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะ พูดให้กำลังใจตัวเองนะเนี่ยฮะ โดยตรงเลย ธรรมดาเพื่อนๆไม่ให้กำลังใจตัวเองจะไปหากำลังใจมาจากไหนนะ เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเป็นที่ตั้ง เนี่ย โหระพาจอยจะไม่เก็บไปหรอก ส่วนโหระพายังจ้ะเนี่ยยังไม่มีเมนู เก็บก่อน นี่ เห็นไหมล่ะ แล้วมันก็แตกอีก ชะพูก็งามงามนี่ นะชะพูก็งามเดี๋ยวเก็บกะเพรากันจ้ะทีนี้มาเก็บกะเพรากัน นี่เก็บกะเพราจ้ะกะเพราก็กำลังงาม ขนาดจอยไอ้นี่นะใส่ถุงมือมานี่เล็บก็ยังดำดำเพื่อนๆถุงมือมัน ใส่สองซ้อนมันก็คือเก่า ขาดคือเก่าแค่ไปเด็ดใบมะเขือ นี่แหละจะผักไทยในต่างแดน ถ้ามันร้อนตลอดเวลามันก็จะได้กินตลอดปีจ้ะไม่ต้องมาปลูกบ่อยๆแต่ว่าอากาศที่นี่มันไม่เหมือนเมืองไทยแล้วเนาะ ปลูกผักไทยกินได้แค่ 2-3 เดือนต่อปีแค่นั้นนะเพื่อนๆเอ้ย นี่ หอมหอม ไม่เด็ดเดี๋ยวเขาก็จะ ไม่แตก ยอดแตกกิ่งจ้ะนะต้องเด็ด ต้องเด็ดเขาตัดเขา เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆเอ้ย ประมาณสิ้นเดือนกันยานี่ก็เริ่มเย็นละ อากาศ จอยถึงบอกไง ตอนหน้าร้อนปลูกอะไรก็ปลูกไปเถอะ อยากจะกินอะไรก็ปลูกไป แต่เลือกหาผักที่แบบว่าใช้เวลาปลูกไม่นานนะจ๊ะ เหมือนใครบางคนบอกว่าทำไมไม่ปลูกมะละกอคะน้องจอย ก็ยังบอกว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น มันร้อนอยู่แต่มันไม่ใช่ร้อนเหมือนบ้านเราไงตลอดเวลางั้นไง มันร้อนแค่ไม่กี่เดือนเงี้ย พอถึงหน้าไอ้นี่มันก็ ตายละ หน้าไอ้เนี่ย หน้าหนาวอะ่ะ เนี่ยจ้ะ นี่ ใส่ในไอ้นี่จ้ะ อย่างเงี้ย ใส่แบบนี้ ไปถึงบ้านแล้วค่อยแยกจ้ะ เอาไว้ไปผัดนู่นผัดนั่นผัดนี่ อาจจะทำผัดกะเพราไก่ให้พี่แอนดี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็ได้ประมาณนี้ โหระพา เอยโหระพาแมงลักกับกะเพราจ้ะ โหระพายังไม่เก็บไปนะ ก็เก็บไปแค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยไปดูกันที่บ้านเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูใบพริกจ้ะ มาจ้ะถึงบ้านแล้วเพื่อนๆก็เปียกหมดจ้ะ เดินกลับมาจ้ะนะ เปียกหมด เปียกมอกแลกมาเลยเพื่อนๆเอ้ย ฝนตก นี่จ้ะ เดิน พายสะพายมาซะแบบหนักเลยเนี่ย สวนไม่รู้สวนไหนอะมีอยู่สองเจ้าอะไรที่จะเอาให้จอยอะไม่ลินดาก็เชอรี่นะเอามาให้จอย อันนี้ซูกินี่จ้ะนะ มีแต่ลูกเบลเลอร์เห็นไหมเนี่ย จอยก็จะเอาไว้แกงอ่อมจ้ะ จอยก็จะเอาไว้แกงอ่อมจ้ะ ไปซื้อก็แพงนะเพื่อนๆ สามลูกนี่ปอนด์กว่านี้มันก็ยังไม่แก่จัดหรอกเพื่อนๆ ก็พอแบบแกงได้นะ จอยก็จะเอาไว้ให้พี่รัฐลูกนึง จอยจะเอาไว้สองลูก แล้วจะเอาไปให้พี่ทรายลูกนึงแกจะเอาหรือเปล่าไม่รู้เราต้องถามแกก่อน แล้วจอยก็เก็บ ใบแมงลักโหระพามาจ้ะ แมงลักโหระพาอะไรแมงลักกับกะเพรามาจ้ะเนี่ย นะ จอยก็จะใส่ถุงยังไม่ล้างนะเพื่อนๆนะถ้าล้างมันจะเน่าจ้ะผักพวกนี้ล้างแล้วเน่า กลับมาจอยก็กินยากันไว้แล้วจะรู้สึกปวดหัวไง ไว้แกง แกงเรืองแกงเรียงอะไรก็พูดกันไปจ้ะบางคนก็บอกแกเขาเรียกแกงหรือบ้านจอยเขาเรียกแกงเลียงนะเพื่อนๆนะภาษาบ้านจอยเขาจะเรียกแกงเลียงเขาไม่ได้พูดภาษาไทย ตรงเป๊ะเนาะ แต่ละบ้านจะเรียกไม่เหมือนกันจอยจะบอกไว้ก่อนบางคนเขาเรียกแกงเรืองค่ะแกงเรืองไม่ใช่แกงเรียง บ้านจอยเขาเรียกแกงเลียงจ้ะนะ ภาษาพื้นบ้านแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ภาษาภาคกลางก็แกงเรืองนั่นแหละจ้ะนะ แกงเรืองแกงเรียงอะไรก็เหมือนกันแหละให้มันแกงให้มันสุกๆก็กินได้ ทั้งนั้นนะจ้ะ อันนี้ก็กะเพราจ้ะนี่ นี่ กะเพรา เก็บมาจ้ะจะไว้ ผัดกะเพราจ้ะเผื่อให้ลูกให้ผัวอย่างเงี้ย อาจจะไปซื้อไก่มา ซื้อเขาก็แพงเพื่อนๆเนี่ย ซื้อเขาก็แพงนะไม่ใช่ถูกๆเนี่ย อันนี้กะเพรา แล้วจอยก็เอาใบพริกมาด้วยจ้ะใบพริกจอยก็เก็บมากินนะ อันนี้ก็ แมงลัก เอาไว้ใส่แกง ใส่แกงอีสานบ้านเราแกงอ่อม แต่แกงฟักทองก็อร่อยจ้ะนะ เดินมามันหนักหัวอื้อๆตื้อๆไงบอกไม่ถูก อันนี้ก็ถุง ใบพริกจ้ะเนี่ย ไม่ทิ้งเอามาไว้ทำอาหาร มันใช้ทำอาหารได้อย่าไปทิ้งมัน เอามาแกงมาเอามาใส่แกงเอามาใส่อะไรอย่างเงี้ยมาผัดมา คั่วไก่ เอามาแกงอ่อมจ้ะนะ เดี๋ยวจอยจะโทรถามพี่สายว่าแกจะเอาไหม ถ้าไม่เอาจอยจะไว้แกงอ่อมให้หมดเพราะว่ามันยุบลงไปแล้วนะถ้ามันถูกน้ำมันลวกน้ำแล้วยุบไปแล้วมันก็ เหลือนิดเดียวจ้ะเอาไปผัดเนี่ยอร่อยนะเพื่อนๆนะคั่วใส่หมูอะ ใส่หมูใส่ปีกไก่อย่างเงี้ย กินได้จ้ะ ใบพริกอะกินได้แต่ใบมะเขือจอยไม่เคยกินเด้อใครที่แนะนำให้จอยกินใบมะเขือจอยจะบอกไว้ก่อน จอยไม่กินจะใบมะเขือ มันใบมันน่ะมันมีขนอยู่แล้วเพื่อนๆคันคายขนาดมือเราไปโดนมันยังคันยังคายเนาะ ยังคันคายเลยอะเพื่อนๆแล้วไปกินมันจะไม่คันคอขนาดนั้นเชียวเหรอหรือว่า จอยไม่รู้อะจอยไม่เคยกินจอยแล้วไม่กิน จอยรู้สึกว่า มันไม่ใช่อะแล้วมีหนามด้วย กินแทงคอจอยทำไงนะ <laughs> แนะนำให้จอยกินใบมะเขือมาอ่อมถึงบอก ถึงเขาบอกให้จอยเอาใบมะเขือมาอ่อม อร่อยนะอ่อมได้ค่ะ ได้ก็ช่างเถอะนี่เห็นไหมพอมาใส่มันก็ได้แค่นี้ใส่จอยจะเอาทำกินเองหมดนี่แหละจ้ะเนี่ย ตั้งแต่ไม่ได้ให้พี่สายละเอาไว้งวดหลัง ใบพริก อ่อมใบพริกใส่ไก่เงี้ย แล้วก็ ซูกินี่เงี้ยโอ้ยลูกเบลอเห็นไหมเนี่ย เขาให้มานี่โหเพื่อนๆ เป็นสินน้ำใจมากเลยนะเนี่ย นี่ก็เก็บจ้ะ เดี๋ยวจอยจะกินกาแฟ ฝนตกไง สามีจอยก็ไปทำงานไม่ได้ นางก็กลับมาบ้าน นั่งกินกาแฟอยู่เพื่อนๆเอ้ย นั่งดื่มกาแฟอยู่ เนี่ยจ้ะ ผัก พริก แมงลัก กะเพรา ซูกินี่ นี่แหละ ตากฝนได้หอบหิ้วนี่มาประมาณนี้แหละจ้ะ โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บาย